สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาต่อคอนเทนต์เก่ากันนะจ๊ะเหลืออีกหนึ่งธาตุใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะ ขออาจารย์ดูนิดนึง ถ้าคุณหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะทำยังไงไหม เขาจะ take action ไหมถ้าคุณหายไปนะจ๊ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นี้ก่อน ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนกันนะจ๊ะ Four of Wands โอ้โห สี่ไม้เท้า สี่ดาบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกัน เหมือนรักกันเรารักกันหรือเปล่า แต่ความรักมันไม่สุขสมอารมณ์หมายไหมจ๊ะ เหมือนเรารักกัน เหมือนเราไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับอายุต่างกัน เป็นคนเก่าๆซึ่งกันและกัน มีความเหนื่อยซึ่งกันและกัน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเขาล่ะแล้วเขาล่ะ โอ้ รักนี้มันมีเงินมีผลประโยชน์มีอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยไหม เป็นความรักแบบไหนกันเนี่ย อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเคยเป็นความมั่นคงกันมาก่อน หรือบางคนคบกันมาเนิ่นนาน เป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนเราจะมีความสัมพันธ์ที่ไปกันแบบยั่งยืนและถาวรนะจ๊ะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมีใครมากั้นกลาง ไม่โสด ใครคนหนึ่งไม่โสด และบางคนคบกันด้วยผลประโยชน์ด้วย อาจจะมีการ support กันในหน้าที่การงาน ในเงิน ในชีวิต มันไม่ happy อ่ะ มันดูเหมือนเรารักกัน แต่ว่าใครบางคนติดภาระผูกพันกับคนเก่าอยู่ไหม มีคนเก่าๆที่ยังค้างคา มีตัวจริงอยู่ตรงนี้ เหมือนเรารักกันแต่เราไม่มีอนาคตแล้วเรารออะไรอยู่เนาะ รออะไรอยู่ รอเหมือนรอไปอย่างนั้นแหละ รอที่เราจะสองคนมาร่วมหอลงลง แต่สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็ไม่ happy ค่ะ ประมาณนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เหมือนบางทีก็อยู่ในอาการของการไปไปกลับกลับบางคนเป็นเจ้านาย เป็นลูกน้องในที่ทำงาน บางคนเป็นความรักที่มัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยมีความรู้สึกที่ดีเหมือนแต่ก่อน รู้สึกแบบนั้น มันเหมือนรักไปทุกไปหรือรักไปก็รู้จุดหมายของความรักครั้งนี้แหละ ว่าใครบางคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มันไม่สามารถจะไอ้นี่ได้ มันไม่สามารถจะคอมมิกได้ค่ะ อารมณ์เหมือนว่า ใครบางคนมีครอบครัว ครอบครัวเขาขวางกั้นรักที่เขาเลือกไม่ได้ มันมีไพ่ของการรักที่เลือกไม่ได้ อยู่ในเลเวอร์ รักที่ไม่สามารถออกหน้าออกตารู้ว่าเรารักกันสองคนรู้ถึงอนาคตในความรักครั้งนี้ด้วยรู้หมดแต่อดบ่ได้ ต้องอดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีความเป็นจริงมีปัญหามีคู่แข่งมีอุปสรรคในความสัมพันธ์แต่บางคนเป็นเจ้านายลูกน้องกันแต่บางคนเกื้อหนุนจุนเจือกัน support กันในเรื่องของเงินเรื่องของการทำงานเรื่องของผลประโยชน์ support กันในเรื่องของใจฮิวใจแต่ความฝันนั้น คงเป็นความฝันที่ ไม่มีจุดหมาย ใช่ ยากต่อการที่จะ มองจุดหมายปลายทางได้ อารมณ์นั้นนะจ๊ะ ถ้าคุณหายไปน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะไปดูซิว่า ความรู้สึกของเขาเมื่อวันที่คุณหายไปไม่ว่าคุณจะเทเขาเขาจะเทคุณไม่ว่าเราจะเลิกกันไม่ว่าหายไปเพราะทดสอบใจไม่ว่าหายไปทำไมเหมือนหายไปเลยหายไปไหนอย่างเงี้ยอ่ะมาดูกัน ถ้าคุณหายไป เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณสามดาบโอ้ก็หงุดหงิดอยู่นะก็คิดอยู่นะก็คิดหนักอยู่นะหายไปไหนหายไปทำอะไร10ดาบโอ้ยนอมจมกองเลือดเลยอยากให้กลับมาโอ้ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดนะเขารู้สึกถึงการจะเลิก เขารู้สึกถึงความอะไรอาวรณ์เขาอยากให้คุณกลับมาค่ะ เขาอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึกว่าเราคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์ ในคนบางคนอ่ะคุณก็ค่อนข้างจะทุ่มใจทุ่มกายทุ่มความรู้สึกให้กับเขาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาหายไป คุณอยากให้เขากลับมา คุณอยากให้เขากลับมาหรือคุณอยากไปขอโอกาสจากเขาคุณอยากให้ความสัมพันธ์เป็นเหมือนช่างดังเดิมได้ไหม ต่อให้คุณจะนิ่งจะเฉยพยายามจะตัดพยายามไม่สนไม่แคร์แต่ใจลึกๆไม่ใช่แบบนั้นเลยใจลึกๆของคุณมันเจ็บปวด มันเจ็บปวดใจลึกๆมันคิดหนักคิดมากหงุดหงิดทีเดียวนะจ๊ะกับความสัมพันธ์นี้อ่ะ แล้ว เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำอะไรไหม เขาจะตามหานะ เขาจะตามหาใช่ ใช่เขาจะรออยู่ตรงนั้นแหละ เขาจะรอเขาจะตามหาถ้าตามได้บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปเลย แต่ว่า เขายังคงจะบอกถึงความรู้สึกความจริงใจ ถามว่าเขาจะทำอะไรได้ไหมทำได้ยากนะ มันเหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มิอาจ ลืมเลือนได้ คุณน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุด เป็น The Empress เป็น the number one ทีเดียวนะ แต่ทั้งๆที่รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถึงคุณจะไม่ได้เป็นตัวจริง ใครบางคนในที่นี้มีเจ้าของแล้วล่ะ ถึงจะไม่ได้เป็นตัวจริง ถึงจะเป็นความรู้สึกที่มันไปกันได้ยาก มันเหนื่อย มันทุกข์ แต่เราก็คงอยากมีกันและกันไว้ ถ้าเขาทำได้เขาจะตามหาค่ะ เขาจะนิ่งไปสักพักหนึ่งเพื่อถามใจตัวเขาเองก่อนว่า ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะสานต่อที่มันจะไปต่อได้ไหม ถึงแม้เราจะมีความแตกต่างกันมากก็ตาม แต่เรากลับมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม เรากลับมาเริ่มต้นใหม่มาอยู่ตรงนี้ได้ไหม เขายังไม่อยากสูญเสียค่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่อยากสูญเสีย ถึงแม้จะหลอกตัวเองอยู่ก็ตามว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีใครบางคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สามารถเป็นจริงได้ แต่ก็ยังอยากมีกันและกันไปก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน อย่าเพิ่งหายไปไหน ในความสัมพันธ์นี้ อารมณ์ประมาณนั้น เขาจะทำแหละ เขาจะทำได้ เขาอาจจะนิ่งเฉยไป เพื่อรอดูสถานการณ์ และเขาจะออกตามหา ถ้าทำได้เขาจะง้อ ถ้ามีโอกาสใจเขาไม่นิ่งเลย เขาจะทำไหมทำค่ะ จริง เขายังคงหวงแหนกับความรู้สึก กับความสัมพันธ์นี้อยู่ เขารัก เขาบอกเขารัก ใช่ เขาจะคุย เขาอยากจะคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น อยากจะคุยเหมือนกันที่ มีคนหายไป หายไปไหน หายไปทำไม มันมีเหตุผลอะไร ไม่สามารถจะปรับความเข้าใจกันได้อีกแล้วเหรอ ไม่สามารถจะไปกันได้อีกแล้วเหรอ ไม่สามารถ จะคอมมิตกันได้อีกแล้วเหรอ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ